วันนี้ขับรถผ่านเข้าไปสนามกอล์ฟกระทะทองนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย สนามกอล์ฟกระทะทองไม่ใช่เป้าหมายหลักครับ แต่เราต้องการที่จะไปสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้กับวัดกระทะทอง แต่ต้อง ขับรถผ่านกระทะทองออกไปนะครับ แต่เพียงถึงแค่ปากทางเข้ากระทะทองเนี่ยผมก็เริ่มเซอร์ไพรส์แล้วครับ เห็นน้ำตก อาจจะสร้างขึ้นมาแต่ดูเนียนมากเหมือนกับธรรมชาติสร้างไว้เลย ต้องจอดรถแวะชมแล้วล่ะครับ งานนี้โหน้ำใสไหลเย็นมากครับ นี่เพียงแค่เข้าเขตกระทะทองนี้ก็สัมผัสได้ถึงสายธารน้ำไหลนะครับก็ถือว่าวันนี้ไม่ผิดหวังครับที่มา ที่แห่งนี้เพื่อที่จะชมน้ำชมธรรมชาติครับว่าแล้วเราก็ขับรถต่อไปนะครับ เข้าไปในกระทะทองเห็นไหมครับ น้ำตกสวยมากๆเลยนะครับ โอ้โห นี่อ้อมีด่านด้วยครับ มี อะไรเนี่ย ป้อมยาม ไม่แน่ใจว่าเขาจะให้เราเข้าไปหรือเปล่านะครับอ๋อ ยังไงก็หลุดมาแล้วครับ <laughs> น้ำนั้นก็หลุดมาในเขต สนามกอล์ฟกระทะทองแล้วโอ้พื้นที่เขาใหญ่โตมากเลยอะครับ ใหญ่มากๆเลย พูดถึงสายน้ำวิวตกเห็นคนกำลังเล่นกอล์ฟด้วยนะฮะกีฬากอล์ฟเนี่ยเป็นกีฬาของ คนที่มีตังค์อะนะ บางคนก็มีอำนาจชอบเล่นกอล์ฟ ส่วนผมครั้งหนึ่งเคยอยากจะเล่นกอล์ฟนะครับ แต่ก็สู้ไม่ไหวนะฮะ เอามาก ไม่ไหวหนึ่งสู้แดดก็ไม่ไหว แต่ที่สำคัญอ่ะคือซื้อเขาเรียกอะไรนะ กำลังทรัพย์ไม่พอ <laughs> เอาแบบง่ายๆเลยนะ เพราะว่า แพงฮะ เป็นการต้องแพง ซื้อกอล์ฟแล้วต้องมาซื้อเวลาในสนามกอล์ฟอีก บางทีก็ต้องซื้อเท็ดดี้อีกอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวมีปัญหา เรื่องค่าใช้จ่ายก็ไม่เล่นดีกว่า เอาเป็นแค่นักท่องเที่ยวดีกว่าครับ ตอนนี้ผมเข้ามาถึงบริเวณของ โรงแรมกระทะทองนะครับ นอกจากสนามกอล์ฟเนี่ยเขามีโรงแรมด้วย ที่เข้ามาเนี่ยไม่ได้มาพักนะครับ แต่จะมาทานข้าว อาหารกลางวัน เพราะมาถึงใกล้เก็บเที่ยงพอดีก็รู้สึกหิวๆนะครับ ทานข้าวก่อนแล้วค่อยไปสำนักสงฆ์อีกทีหนึ่ง แต่พอเข้ามาในบริเวณของโรงแรมร้านอาหาร โอ้ยหรูหรามากเลยนะครับ ดูวิวสิครับ สวยมากสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ ตกลงเนี่ย ตั้งใจจะไปสำนักสงฆ์แต่ตอนนี้ก็หลงทางมาที่ กระทะทองเสียแล้วนะครับแต่ก็น่าหลงนะครับเพราะว่าวิวธรรมชาตินี่สวยงามมากๆเลยนะครับ และบอกตามตรงว่าก็ไม่คิดนะตามที่คาดไว้ว่ากระทะทองก็คงจะเป็นสนามกอล์ฟที่ไม่ใหญ่เท่าไหร่รีสอร์ทเล็กๆร้านอาหารธรรมดาแต่พอมาแล้วโอ้โหคนละเรื่องกับที่ผมจินตนาการไม่เลยนะครับแต่ที่สำคัญในเรื่องของการผสมผสานระหว่างธรรมชาติกับมนุษย์นี่กลมเกลียวเป็นเนื้อหนึ่งอันเดียวกันเลยนะครับบอกตามตรงว่าบริเวณแห่งนี้สวยมากๆเลยนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เลยก็ว่าได้นะครับแต่คนส่วนใหญ่ก็คงไม่เข้ามาถ้าไม่ได้มาเล่นกอล์ฟหรือมาพักที่นี่นะครับแต่เราก็ถือวิสาสะครับ ย่ำไปทุกพื้นที่ที่อยากจะไปของ แห่งนี้นะครับดูสิครับภาพอลังการมากจะเป็นน้ำตกเอยอะไรเอยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เหนือความคาดหมายนะครับนี่คือเป็นน้ำตกที่เขาสร้างขึ้นมาโดยอาศัยน้ำจากธรรมชาติที่ไหลมาจากคลองแล้วก็ทำให้มันไหลมาผ่านช่องนี้ก็ ทำให้มีชั้นน้ำตก โอ้โหก็บอกเลยว่าเมื่อใดที่ธรรมชาติกับมนุษย์เนี่ยจับมือกันได้เนี่ยรับรองเลยว่าความมโหฬารความอลังการเกิดขึ้นแน่นอนครับดูสิครับตอนนี้เป็นเวลาแดดจัดนะครับระหว่างที่รอทานข้าวตอนนี้ทางร้านอาหารเนี่ยเขากำลังเตรียมอาหารให้เราอยู่ก็อาศัยเวลาช่วงนี้เดินมาชมวิวนะครับโอ้โหนี่ที่น้ำตกเห็นไหมครับโอ้โหนี่คือเป็นน้ำตกที่มนุษย์สร้างขึ้นมาแต่อาศัยน้ำจากธรรมชาติที่ไหลมาจากธารนะครับแล้วมารวมกันตรงนี้โอ้โหสดชื่นมากๆเลยนะครับตื่นตาตื่นใจใครจะบอกว่าผมบ้านนอกไม่เคยเห็นน้ำตกก็ ยอมรับนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบเห็นแล้วเนี่ยโอ้ ไม่คาดฝันเลยนะครับว่าวันนี้จะต้องมาเจอสิ่งที่อยากจะเจอก็คือน้ำตกเย็นๆต้องไปใกล้ๆไปสัมผัสอย่างน้อยก็ได้จับน้ำแล้วล่ะครับถึงแม้ว่าตรงนี้น้ำตกผมมั่นใจว่าเล่นไม่ได้แน่นอนครับเอาไว้ชมแล้วก็เอาไว้สัมผัสน้ำเล็กน้อยแล้วก็ที่สำคัญก็เอาไว้ถ่ายรูปด้วยนะครับต้องเดินชมให้ทั่วแล้วนะครับเดินลงไปข้างล่างครับโอ้โหพื้นที่มองไปเนี่ยเราเห็นวิวสวยงามมีเรือให้เราปั่นอันนึงฮะโอ้โหแต่ฝูงปลานี่เยอะมากเลยนะครับเห็นไหมครับร่องรอยใน น้ำโอ้โห ธรรมชาติมีนกบินครับได้ข่าวว่าตรงนี้จะจัดงานลอยกระทงปี2567ด้วยนะครับและที่สำคัญนี่คือนักกอล์ฟบอกเลยว่าคนกลุ่มนี้เขาเก่งนะเขาสู้แดดไหว นะฮะ แล้วก็มันเป็นความสุขนะคือเป็นกีฬาของใครบางคนชอบนะครับตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าอาหารเนี่ยถูกเตรียมไว้เสร็จหรือยังนะครับเพราะว่าเราก็ส่งมือดีครับไปเลือกเมนูเอาไว้เพราะว่าเราไว้ใจได้ว่าคนนี้เขาค่อนข้างที่จะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องอาหารนะครับแล้วก็คงจะต้องขึ้นไปชิมแล้วว่า อาหารที่เนี่ยรสชาติจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แต่ที่อันนี้ชอบมากเนี่ยก็ที่คิดไว้ในใจจะมีให้ผมได้รับประทานหรือเปล่านะครับ ว่าแล้วก็เดินขึ้นไปดีกว่านะครับ ดูเหมือนว่าผมจะได้กลิ่นหอมๆของอาหารแล้วนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอ้ตอนที่ผมลงไปเนี่ยเขายังไม่เปิดแอร์ครับ ตอนนี้เขาเปิดแอร์ให้เรียบร้อยแล้ว แอร์เย็นเฉียบเลยนะครับ หิวพอดีเลยนะครับสำรวจอาหารก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่เห็น ชอบมากก็คือ ไก่ส้มตำนะครับ ต้องกินกันเลยให้อร่อยอร่อยนะครับ ต้องบอกตามตรงว่าอาหาร อร่อยมากๆเลย กินแบบไม่หยุดเลยนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยตอนแรกก็เข้าใจว่าโอ้คงจะหลายตังค์นะ แต่พอ เช็คบิลออกมาเฮ้ยทำไมราคามันถูกจังเอ๊ะเขาจงใจลดราคาหรือเปล่าหรือว่าราคาเท่านี้จริงๆเดี๋ยวท่านก็ลองไปดูนะครับ แต่ที่ยอมรับว่าอาหารที่นี่มีรสหอมเนี่ยคือเสน่ห์อยู่ที่อาหารที่นี่มีรสหอมมาก หอมแล้วก็อร่อยข้าวสวยนี่นุ่มเคี้ยวแบบกินจนเพลินเลย ผมตอนแรกกะว่าจะกินแค่3จาน หมายถึง ผมจานหนึ่งอีกคนหนึ่ง2จานอะไรแบบนี้ แต่ก็กลัวจะไม่อิ่มเอาเป็นโถดีกว่าอิ่มแล้วก็เดินออกมาเพื่อที่เราจะไปต่อที่สำนักสงฆ์นะครับแต่ตอนนี้เวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง นะครับ ดูเหมือนว่าแดดจะจ้าอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็แปลกใจนะบริเวณนี้น่าจะมีน้ำธรรมชาติแน่ๆเลย ก็เลยทำให้ไม่ให้ร้อนเท่าไหร่ ก็แต่เป้าหมายหลักวันนี้ก็ต้องไปให้ถึงนะครับ ผมก็จินตนาการว่าสำนักสงฆ์แห่งนี้ก็คงจะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่ค่อนข้างจะมีตึก เพราะคงจะเทียบเคียง กับโรงแรมกระทะทอง และเขาบอกว่ามันก็เป็นพื้นที่เดียวกันนั่นแหละ เพราะนั้นผมก็มั่นใจว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าที่โรงแรมกระทะทองเขาไปจัดเอาไว้นะครับก็นี่เป็นการคาดเดาในใจนะครับ ตอนนี้เราก็ขับรถไปแล้วนะครับ ไปทำถนนคอนกรีต ถนนเขาทำได้ดีมากเลยครับ เป็นคอนกรีต แต่ก็น่าจะ สับหลีกกันไม่ค่อยได้ เขาทำเป็นเลนเดียวนะครับ แต่ถ้าจะหลีกกันจริงๆเนี่ย ก็หลีกได้นะครับอ๋อมองเห็นหลวงพ่อองค์ใหญ่ต่างงานเลยนะครับ ต้องแวะก่อนแล้วนะครับโอ้โหหลวงพ่อนี้เป็นหลวงพ่อที่ทำด้วยหินอะไรเนี่ยออกเป็นทางสีน้ำตาลไม่คาดเดาครับกลัวจะผิดพลาด ส่วนใครรู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปบอกหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับโอ้โหพระองค์ใหญ่มากเลยนะครับศรัทธาไหว้เรียบร้อยไม่ได้ขอพรอะไรนะครับเพราะตื่นตาตื่นใจแค่ได้ กราบพระพุทธรูปนี่ก็มีความสุขแล้วนะครับพรไม่ได้ขอนะฮะ <laughs> เดินลงมาข้างล่างครับโอ้เขาบอกว่า มีน้ำตกข้างในด้วยครับต้องไปพิสูจน์แล้วครับโอ้โหน้ำตกมีจริงด้วยครับเด็กน้อยกำลังเล่นอยู่นะครับโอ้ยมีสะพานไปด้วย ว่ะนะแปลกจัง จะมีใครรู้บ้างหรือเปล่าว่าตรงนี้มีน้ำตกครับ ถ้าคนไม่สอดแสวงหาหรือไม่รู้หรือว่าเขาอาจจะรู้แล้วเขาอาจจะมาเที่ยวจนเบื่อแล้วมีแต่เราไม่รู้หรือเปล่าถึงมาอะไรประมาณนี้โอ้โหตรงนี้ก็เป็นธารน้ำนะครับข้างบนเนี่ยคือผมปิดเสียงน้ำเอาไว้นะฮะเพราะเสียงน้ำดังมากนะครับกลัวจะกลบเสียงที่ผมเล่าให้ท่านฟังก็เลยปิดเสียงไว้แต่ตอนนี้สถานที่จริงเนี่ยจะมีน้ำเสียงดังมากเสียงตกมากนะครับแล้วก็จะมีรูปปั้นนะครับของพญานาคโอ้โหแล้วก็พระพุทธรูปองค์เล็กๆให้เราได้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเขาบอกว่าเวลาเข้าป่าถ้าเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคล้ายๆสิ่งที่เขาทำไว้ให้เราเคารพบูชาเนี่ยเราต้องเคารพบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ปลอดภัยในการเดินทางโอ้สะพานนี้หวาดเสียวมากครับเมื่อมองลงไปครับเป็นสะพานเหล็กเล็กๆนะครับข้างล่างก็จะเป็นผาน้ำสูงมากเลยนะครับถ้าคนใจอ่อนก็ไม่กล้าที่จะเดินข้ามครับตอนนี้เราเข้ามาสู่บริเวณสำนักสงฆ์แล้วนะครับเพราะว่าตรงนี้สัมผัสได้ถึงความเย็นฉ่ำนะฮะโอ้โหนี่คือสายน้ำครับสายน้ำในสำนักสงฆ์ครับโอ้โหตรงนี้น่ามาปฏิบัติธรรมมากครับแต่ผมมาอยู่นี่ประมาณได้5นาทีแล้วนะครับก็ยังไม่เห็น หลวงพ่อหรือพระที่จำวัดอยู่ที่นี่นะครับก็เลยถือวิสาสะนะครับ เดินเที่ยวเลยอ้าวมีคนมารับแล้วครับเป็นน้องหมาฮะโอ้น้องหมานี่พาลงน้ำเลยนะ <laughs> น่ารักมากเลยตัวสีขาวพาลงน้ำเลยนะโอ้โหธรรมชาติร่มรื่นมากๆเลยนะครับตรงนี้ แต่ผมไม่ถ่ายกุฏิพระให้เห็นนะครับแต่นี่คือที่หลังภาพเหล่านี้ก็จะมีกุฏิพระอยู่2ประมาณอยู่3กุฏิ น่าจะมีพระจำวัดอยู่ที่นี่อย่างน้อยก็1องค์แหละฮะแต่วันนี้ไม่เห็นครับเห็นสายน้ำแทนนะตรงบริเวณนี้ร่มรื่นมากครับเรียบๆครับ ผิดกับที่ผมคาดไว้ครับเป็นเพียงศาลาปฏิบัติธรรมตามที่ตั้งใจไว้มานั่งสมาธิครับโอ้โห หลับสบายเลย ตอนนั่งสมาธิเนี่ยเหมือนกับมีน้องหมาครับ มาเลียเราอะนะฮะแต่ก็ตอนนั้นก็ไม่อยากลืมตาเดี๋ยวกลัว หมาน้องหมาจะตกใจครับก็เลยปล่อยให้เขาแบบเลียเราก็รู้สึกได้ถึงความเป็นมิตรนะครับของน้องหมาตัวน่ารักน่ารักนะ เจ้าของน่าจะดูแลดีมากเลยสะอาดสะอ้านไม่มีเห็บไม่มีหมัดเหมือนในคลิปที่ผมเคยดูเลยนะครับหลังจากสมาธิเสร็จปุ๊บผมก็มา ที่น้ำตกต่อนะครับ ยอมรับว่าสดชื่นสบายมากๆเลยนะครับ น้ำเย็นมากเลยครับ ใครที่ร้อนรุ่มในใจมาเนี่ยผมเชื่อ 100% และก็ 1000% เลย ถ้ามานั่งตรงนี้แล้วมามือลูบน้ำอย่างเงี้ยจับน้ำจิบน้ำอย่างเงี้ย ใจคุณจะเย็นลงแน่นอนครับ ตรงนี้นั่งตรงนี้อากาศร้อนแค่ไหนไม่ต้องพึ่งพาแอร์ครับเย็นเฉียบเลย เป็นความที่ คิดถึงแต่คาดไม่ถึงว่าเรามาที่ตรงนี้ที่สถานธรรมแห่งนี้ซึ่งเลยมาจากสนามกอล์ฟกระทะทองมาหน่อยเนี่ยหลังจากที่เราทานข้าวเสร็จเรียบร้อยเราก็ไปชมน้ำตกใหญ่ฝั่งนู้นไปไหว้พระองค์ใหญ่แล้วก็มาชมสายน้ำตรงนี้แล้วก็ ตั้งใจมานั่งสมาธิที่ศาลาหลังนี้แล้วก็มานั่งเล่นน้ำตรงนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยวันนี้ตั้งใจนำ ตะกร้าผลไม้ว่าจะมาถวาย นำตะกร้าผลไม้ที่จะมาถวายหลวงพ่อแต่จนขณะนี้ยังไม่เจอหลวงพ่อเลยนะครับ ถ้าไม่เจอจริงๆเนี่ยก็จะวางไว้ศาลาหลังนี้แหละถ้าหลวงพ่อได้เจอคลิปเราก็ให้เข้าใจว่า ตะกร้าผลไม้นั้นเป็นของข้าพเจ้าที่นำมาถวายท่านนะครับท่านทานท่านฉันได้เลยครับ